แสดงมีซีนไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ อ่ะพี่เจนก่อน
ชอบตอนที่กลับไปออฟฟิศนะครับ
อืม
แล้วมัน remind แบบว่าเราเคยอยู่ตรงนี้ เราเคยทำอะไรบ้าง เราเคยเจอใครตรงไหนที่ไหนแบบ มัน จริง ๆ ซึ้งมากๆ แล้วก็แบบ เอออยากจะร้องไห้แต่ว่า ไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวไม่หล่อครับ
น้องกันล่ะคะไลอัน
ครับ กันชอบช่วงตอนเหมือนเลี้ยงจบ
จบ
ใช่อะไรเงี้ยสนุกมากเพราะวันนั้นตอนถ่ายกันสนุกมากๆกันจำได้ว่ากันกิน
หมูกระ
จริงๆหมูกระทะ
ทะ
จนอิ่ม แล้วก็ขอเติมตลอดด้วยเพราะเขามีหมูมาให้เติมก็เลยชอบมากซีนนั้น
เหมือนเลี้ยงจริงเหมือนเลี้ยงปิดกล้องจริงไปเลยนะคะ พี่ซีนะคะ
โอ้
ก็คงจะต้องเป็นซีนที่ด่า
เออเออ
พี่เจนเขาใช่ไหม
เอออยากจะบอกว่าเป็นซีนที่ยากพอสมควรตอนที่จะจับหัวพี่เจแล้ว มาประชันหน้ากันขนาดนี้ก็คือขอพี่เขาก่อนครับขอพี่เขาก่อนแต่ว่าซีนที่ประทับใจที่แบบตกใจเหมือนกันซีนบนรถ มันยังไงหรอแบบอยากรู้อะ feeling มันเป็นยังไงอะ
ถามแบบนี้
เฮ้ยเขามองคุณเขามองคุณเขามองคุณ
เขามองฉันมองเธอฉันมองเธอ มันเป็นยังไงหรอ
มันใกล้เกินไงมันใกล้เกิน
อืมแต่ว่าหวาดเสียวไหมมีป่าอยู่ด้วย ป่าหลับป่าหลับ
ป่าหลับสนิทมาก
อ๋อ คุณตัวจริงนี่คือแบบ เออ
จนทางทีมงานสงสัยว่าตายหรือเปล่านะคะ
และยังมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้นะครับ
ไม่กระดุกกระดิกขนาดนั้น เออนั่นเองพี่พลอยนะจ๊ะ
หนูชอบซีนตอนเลี้ยง อะไรเหรอ เรียกอะไรวะ
เลี้ยงจบ
เลี้ยงจบ
จบจบจบ
เลี้ยงจบค่ะมันอบอุ่นดี
แล้วไม่ชอบซีนขอแต่งงานบ้างเหรอ
ชอบค่ะ
ตอนถ่ายแต่จริงๆแบบเมื่อกี้ถ้าได้ดูซีนนั้นมันแบบมันเขินแทนเนอะตอนถ่ายมันเป็นแบบบรรยากาศเป็นยังไงนะจ๊ะ
ก็สนุกค่ะแล้วก็เขินด้วยเพราะว่าวันนั้นพี่ซีหล่อมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วแต่อะไร
จะหล่อจริงจะหล่อจริงจะหล่อจริง น้องวิวน้องวิวน้องพายEP สุดท้ายของเราเมื่อสักครู่นี้มีซีนไหนที่รู้สึกว่าประทับใจ ชอบเป็นพิเศษ
จริงๆแบบ ชอบ ทั้งหมดเลย เหมือนมันเป็นบทสรุปที่ถูกต้องมาก แบบว่าทุกอย่างที่ผ่านมาก็คือ อยู่ในนี้หมดแล้ว ใช่ก็เลยแบบชอบ EP นี้มากๆ
ไม่มีเจาะจงแต่ชอบทั้งหมดโดยรวม กระปุกอ่ะ เขาขึ้นมาให้กระปุกเลยค่ะ
ก็เมื่อกี้ตอนที่เดินมาที่เวทีกันอะยังหันไปคุยกับทุกคนว่า เรื่องนี้จบดีมากเลย ตัดดีบทดีอะไรดีไปหมด ถ้าชอบตอนที่ดูในจอเมื่อกี้ชอบซีนบนรถ ไม่เมื่อกี้ยังแซวกับพี่ออฟตอนนั้นด้วยกันว่า หู จูบกันขนาดนี้5 ปีต่อมาเฉย
เป็นแบบชนเผ่าไง
แล้วกลับมา ขอแค่ซบได้ไหมมันใช่หรอ5 ปีเลยนะเว้ย
เออทำไม5 ปีมันไม่คุยกันเลยเนาะ
เออ
ก็ยังถามอยู่ว่าคือ5 ปีนี้ไม่ติดต่อกันเลยเหรอ
ใช่ป่ะเมื่อกี้ที่ได้ยินอยู่ข้างหลังว่าทำไมไม่ตรงนั้นเราได้มีถามปะเราถามกับนัทถามกับครูปางว่า อะไรทำ เบื้องหลังในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ไม่ตอน
ผมว่าด้วยบทด้วยความเป็นพี่เจนด้วยมั้งครับเขาอาจจะยังอยากที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เขาอยากจะเป็นให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราทำกับน้องไว้ขนาดนั้นนะนะ
แต่เราทิ้งความแบบมัดใจไปแล้วไงกระปุก
เออ
เฮ้ยไอเรามันส่วนตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อินไงอินไงเป็นแบบเป็นสาววายไงดูแล้วมันแบบ
มันคนผ่านโลกมาแล้วนะเออเออเนาะ แล้วเราทางไลอันน่ะเขาหายไปขนาดนั้นเขากลับมา แค่นั้นนะ
แค่
มันก็ใจอ่อนยวบได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เมื่อไหร่ที่เขากลับมาเราก็ใจอ่อนเพราะเราก็ รักเขาอยู่แล้ว
บิดเมื่อกี้คือตัวบิดเหรอครับยาย
ใช่ใช่
บิดนี่
อ่ะเธอล่ะพี่บูล
จริงๆชอบเจเอ้ยชอบซีน
ไม่ได
ชอบซีนที่
้
ไม่
แต่ผมชอบตอนที่ป๋าถ่ายรูปจากเมืองนอก
ครับผมชอบซีนที่พี่เจนกับไลอ้อนเขากลับมาเจอกันครับผมแบบว่าแล้วเขาก็คลิกกันไวมากอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทำให้เห็นว่า คนที่แบบว่ามีความรักที่ดีแล้วก็มีความฝันแบบตั้งใจเนี่ยมันแบบเดินไปด้วยกันได้ครับ
นี่นั่นเองนะคะเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะชื่นชอบเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถือว่าเราได้เดินทางตั้งแต่เริ่มต้นฝึกงาน จบการฝึกงานตอนนี้ทุกคนเป็นพี่เลี้ยงกันหมดแล้วนะถือว่าประสบความสำเร็จทั้งข้างบนข้างล่างนี้เลยตัวแทนนักแสดง ฝากบอกอะไรกับคนที่ติดตามเรามาตั้งแต่เริ่มต้นหน่อยสิ
อ่ะ อ๋อ พูดว่าอะไรนะครับ
เมื่อกี้ฉันถามอะไรไปนะฉันก็ลืมไปแล้ว อ๋อฝากบอกเป็นตัวแทน ของนักแสดงทุกๆคนทีมงานทุกๆคนบอกความในใจกับคนดูของเราหน่อยค่ะ
โอเคขอบคุณทุกคน มากๆเลยนะครับที่มาดูพวกเราฝึกงานกัน แล้วก็ผมก็คอยสอนไม่เอาละไม่พูดดีกว่าให้การพูดดีกว่า
ครับก็ ขอบคุณมากๆนะครับ เรา on ประมาณ3 เดือนใช่ไหมครับตลอด 3 เดือนเลยนะครับที่ ช่วยสนับสนุนซีรีส์ของพวกเรานะครับแล้วก็ อยากให้ทุกคนเป็นแบบนี้ตลอดไปนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังด้วยวันนี้เขามากันเต็มเลยนะครับอยู่ข้างหลังที่แบบว่าช่วยกันทำ trainee ออกมา ให้ดีได้ขนาดนี้นะครับก็ไว้มีโอกาสพวกเราก็อยากจะกลับมาร่วมงานกันอีกนะครับเผื่อจะได้เห็นพวกเราได้มาร่วมงานกันอีก
ใช่เผื่อจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆ
เดี๋ยวจะมีซีรีส์2เนาะ
อะไร
ใช่ ที่เราได้มาร่วมตัวกันทั้งหมด7
Spin-off ใด
ในอันนั้นเนี่ย
คน
ขอไฟส่องไปทางคนดูนิดนึงได้ไหมคะ
ให้
ขอไฟ
อ่า
ในมือเขียนว่าอะไรคะในแผ่นนั้นเขียนไว้ว่า ชูกดดันทีมงานเลย
อุ้ย
ๆอยากมีเหมือนกัน
ฝึกงานเทอมนี้ มีซีซั่น2ได้ไหมก็ ฝากคำถามไว้ในอ้อมอกเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ตอบแทนเราก็บอกว่าเราก็อยากให้มีเหมือนกันนะคะ ไงเราติดตามอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเนาะ
ครับ ครับ
นั่นเองเอาวันนี้ เอาจริงๆเป็นแบบนี่ถือว่าเป็นกึ่งกลางเนาะระหว่างทั้งแบบนักแสดงและทีมงานก็ถือว่าวันนี้แบบขอเป็นตัวแทนนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบจนถึงในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากจริงๆอีกหนึ่งข่าวที่ก็เป็นทีมงานด้วยต้องขอบคุณนักแสดงกลุ่มนี้ถือว่าเป็น Dream Cast ที่เคมีลงตัวแล้วก็ผลักดันให้งาน cast นี้ผ่านไปได้ด้วยดีขอบคุณแล้วก็ควรจะภูมิใจกับตัวเองมากๆเลยผมให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่รู้สึกว่ายังอินอยู่ยังไม่อยากให้จบหรืออยากกลับมาย้อนดูย้อนดูย้อนดูเชิญได้ที่วิวนะคะแล้วก็ใครที่อยากพูดคุยกันมีอะไรอยากเมาส์อยากแสดงความคิดเห็นกันใดๆก็ตามอย่าลืมแฮชแท็กนะคะ TheTraineeSeries Final EP นะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอตัวลาไปก่อนวันนี้ด้วยแบบจากใจจริงขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะราตรีสวัสดิ์นะคะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
พอมีพี่เพิ่มเติมเข้ามาผมก็เริ่มจะไม่เหงา พี่สอนให้ผมมาเข้าใจรักไม่ได้มีแค่สุขหรือเศร้าเห็นพี่แล้วใจเริ่มเต้นแรงใจพี่ไม่น่าเริ่มจะแดงสงสัยฝึกสอน
เรื่อง